โอ้มันดัง
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยง
ไปเด้พี่น้อง
เริ่มมาเด้อ
มามามา กำลัง
กินอ่อมไก่
พี่ใหญ่จัน
กินอ่อมไก่กับหนึ่งผักอีหุ่ม
ที่เจ้าเนี่ยได้วางสามสิบกว่าตัวนะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ลืมว่าที่ ว่าซื้อมากก็ลืมครับ ลงเมื่อน้องวัดแล้วกลับถึงเมื่อ เมื่อปัจจัยแต่
กินน้ำกัน ห่อแซ่บ
เมื่อไรแต่แต่ก็แค่นี้ฮะ กินเมื่อไร
ๆห้องมันงาม
คนบุตรก็เกี่ยว
มันชั่ว
อืม
ข้าวเหลียงแงด หมดเลย บัดน้ำบัดบ่มีอะ
มันจะมาจะตัดไม้ยูคามือ ตัดไม้ยูคาไปขาย <laughs> ตัดไม้ยูคาขาย <coughs> ความงามพิเศษเนี่ย
ต้นหุ้มน้ำมันซึม ต้นในพาย น้ำนี่แหละ โอ้เป็นครับครับ หนึ่งกินของมันหวานครับ
คนจะมาเมื่อกี้
เอาไปลงใส่
เธอหาได้บ่
ตักมือเขาเมียเนี่ย
มันว่า
มันหอเงี้ย
มันมาใช่ไม่บ้าน
มาทางกีฬาหมกจองนั่นมาได้หลับหมกจอง
ตามจองจ้ะ ตามจองจ้ะ
การมันนะการไม่ค่อยฝน
ต้องลาหมกจอง มาเกิด
อืม
เครื่องมาตันเหาะ
ลม ลมลมห่อน
ลมหอนมันงาม
อืม
เมื่อที่เราลมห่อน
คนก็เมื่อยเมื่อย นอนเว้นหัว
แห้งเมื่อย มันห่อน นอนเย็น
ประมาณสี่สิบองศาผมจะ
ต้องไปนอนอยู่ห้องใหม่เย็นๆต้องต้องนอน
เหาะเนี่ย
แต่โฮมให้น้ำวัด ใบมันดก เย็น
มันอยากดับนะพูดแล้วก็ติด
ผักอีหุ่ม ผักนางหุ่ม
ไทย
ปนจักจั่นเนาะ
มัน
กินกับป่นจักจั่นเนาะแหละ
พี่กระเพาะเนี่ย ไอ้หุ่น
โอ้ เดี๋ยวของแซ่บ
ต้องรู้แล้วบาด จากจากกันเคยสำบายสิเป็นทุกข์แล้วบาด
อืม
ต้องย่างก้าวเข้าไปหาความ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบมาเป็นจำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี